ไอ้เหี้ยตรงกูตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนูหมวกแดงไอ้เหี้ย
อำทรงชิบหายไอ้สัตว์
เหี้ยแว่นไอ้เหี้ยติ๋ม
ที่หัวเป็นหมาไอ้เหี้ย
เหี้ยแอคเหี้ยอะไรไม่พูดอ่ะ
กูไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงพูดดิ
ไอ้สัตว์อยู่สองไม่สยองแล้วเหรอ ที่ตอนแรกไอ้เกี้ยวกาดไอ้สัตว์นึกว่าไอ้เคสี่เจ็ดไอ้เหี้ย
เงียบไหมวะไอ้เหี้ย
ส่วนตอนนี้ไอ้สัตว์เสือกมายืนเด็ดอีกไอ้เหี้ย กูไม่ได้ด่านะ กูไม่ได้ด่านะคำว่ากา
มีปากไหมเฮ้ย
มีปากไปไอ้เหี้ย ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ คนอันนี้คือคนละเคสนะไอ้เหี้ย บอกแล้วน่าเขาน่าจะไม่มีใครชอบหน้าพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยเห็นไหม ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าโดนรอบโจมตี โดนรอบโจมตี
มันถึงล่ออะไรเหี้ย
ไอ้สัตว์เจอโจทย์เก่าไง ทำไมมึงเงียบมาเลยวะ เฮ้ยมึงจะเบ้าทำไมวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่แบบว่าโชว์พลังบ้าหมูแล้วเหรอไอ้เหี้ยที่แบบอุอุ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยตอนแรกยังด่าอยู่เลย มันมันไม่ได้เหม่อเชื่อกูเลย โอ้มันมันจะเหม่อ
ตัวเมียมึงเงียบอะไรเนี่ย
มัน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 ไม่ได้เหม่อหรอกเหี้ยมันแกล้งเหี้ยมันก็อยู่มันมันก็นั่งอยู่แหละ
ไอพี่ดูขามันดิ
ก็คือมันคิดมันคิดไว้ในใจไงถ้ามันขยับขาก้าวหนึ่งคือมันโดนเราด่าแน่อะไรมาเนี้ย นิ่งไหว รู้อะไรเฮียไอสัตว์นี่ดูมากนะไอ้เฮียสควิดเกมอ่ะ ไอ้เฮียนิ่งซะ
แต่เฮียเมื่อกี้ยังแบบปัดเจ๋วๆอยู่เลยอ่ะแบบ
เออ ไอ้เหี้ยงอมเฉย
ไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์ตอนแรกยังว่ากูอยู่เลย
จะทำการลบรถในอีกสองนาทีกรุณากลับขึ้นรถ
เรียกสวิตเกมไหมพี่เรียกสวิตเกมไหม
เออเนี่ยน้องเนี่ยยืนยืนนิ่งกันอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ข้างบนข้างบนเขาเริ่มเดินเดินแล้วเว้ยเริ่มเดินแล้วข้างล่างไม่เดินแล้วข้างบนเริ่มเดินแล้ว
เฮ้ยพวกเฮียนี่มันติ่มพี่
ในเกมติดเบ้านอกเกมปาดน้ำตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาเบียดเป็นเฮียมึง
ไอ้เฮีย
โอ้
ไอ้สัตว์
มึงจะเอามืออุดตูดตัวเองพูดทำเฮียเนี่ย
มาดิไอ้เซิร์น ไอ้เฮีย
ฮัลโหล สัตว์ดูว่าออกซิเจนตันนะเฮียเสียงโจ๊กได้จัดรอเฮียยังปั่นอ่ะ
มาดิไม่กินอย่างไอ้เซิร์นกูจัดแม่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายเสียงเป็นไร
ว่าไงว่าไง
ไปด้วยไปด้วยพี่ไปด้วย
ไปไม่ได้ดิเอ็งไปคันนั้นก็ได้เอ็งไปคันนั้นก็ได้
เต็มอ่ะคันนี้
ใครใครอยากได้เมียบ้างล่ะเนี่ย
คนเนี้ยยืนอยู่อ่ะ จับถกแล้วแทงอ่ะ
พี่ไม่ด่าเหรอพี่
พี่
อ้าวพี่พี่พี่ เอาดิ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 เชี่ย เอาดิเอาดิ เออ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพอด่ากลับติ๋มเฉย
เฮ้ยเอาหน่อยดิหนุ่มหมวกแดง เฮ้ยฟ้าฟ้าบูมาไหมอ่ะเฮ้ยฟ้าบูมาไหมอ่ะ เฮ้ยฟ้าบูมาพี่เฮ้ยเฮ้ย
ผัวมันมาช่วยเลยพี่
เฮ้ยผัวมาเฮ้ยผัวมาเฮ้ยไอ้เหี้ยผัวมันมาว่ะ
ไม่ช่วยเมียเลย
เฮ้ยผัวแม่งมาว่ะ เฮ้ยบ่นอะไรไอ้เหี้ยเป็นหมาอ่าอ่าเป็นไรลงไปนอนไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เมายาธาตุเหรอ เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยใครชนวะ
ข้างข้างหลังอ่ะมันชนอ่ะ
บ่นคุยอะไร
เฮ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นหมาเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นหมา
เหี้ยเป็นหมาป่ะไอ้เหี้ยเป็นหมา เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นหมาตามกูอีกแล้ว เอาเอา เอา เอาใครอ่ะใครอ่ะ เฮ้ยคนคนข้างบนรถเราบ่คนข้างบนรถ
คนคน
ไอ้จัดคนข้างบนรถเราล่วงไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยนั่นโดนไอ้เหี้ยนั่นโดนไอ้เหี้ยมันนึงมันนึง ไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนเฮ้ยมันสนมันสนใจเรามันสนใจเรา ไอ้จัดรัวจัดเลยเหี้ยเฮ้ยสัตว์ไปช่วยเพื่อนก่อน ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงชนคนทำไมอ่ะไอ้เหี้ย เออเอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาแม่งเลย สัตว์ลงไอ้เหี้ยมึงลงมาไฟเลยป่ะไอ้เหี้ยลงมาไฟเลยป่ะมาดิสัตว์ลงมาดิลงมาดิ มาดิไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงลงมาไฟดิมาดิมามามาไอ้เหี้ยมึงลงมาไฟเลย เหี้ยโอ้ยจัดแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงลงมาไฟดิเหี้ย มาดิ
อะไรไม่เอา
มาดิโอ้ยเหี้ยกากเอ้ยกากเอ้ยกากทั้งแก๊งเลยนี่หว่า
พี่พี่พี่
อะไรวะ
ขึ้นรถดิ
มาเร็วนะมึงขึ้นก่อนมึงขึ้นก่อนโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยกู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 ขับเองกูกูขับเองลงมา เฮ้ยชนคนไหมอ่ะเหี้ยเอาเรือนนะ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 ไอสัตว์นี่เรือนนะได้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 มึงเล่นกูก่อนไอสัตว์มึงเล่นกูก่อนนะไอ้เหี้ยกูว่าจะไม่คอมมอเลโก้แต่พวกมึงแล้วไอ้เหี้ย เอาเอาแอกแอกเหี้ยอะไรไอสัตว์แอกเหี้ยแอกเหี้ยอะไรไอสัตว์
ชนกูยังไม่โดนเลย
ไอเสือกเหี้ยกูจนเมียมึงไงไอควายเหี้ย
เออเหี้ย ป่าอย่าไปยาว
ควายยาอ่อนเด็กเหี้ย สัตว์รู้จัก จี ที ไหม
เหี้ย
เฮ้ยไปหาที่ซ่อมรถกัน
เทออนไลน์กูเสกรถถังยิงมึงแล้วไอ้สัตว์
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า ไอ้เหี้ยกูกูหาประแจแป๊บ สัตว์ประแจอยู่ไหนวะประแจอยู่นี่อ๋อต้องซ่อมข้างในนี้เหรอ
ในนี้ในนี้ รถใครวะ
ไอ้สัตว์รั่วมาแล้วไอ้เหี้ย
ไหน
ก้อนมันอะ
อยู่ที่ต้องรถที่ต้องรถ
โอ้ เออสวัสดีค่ะเธอเธอมาได้ไงอ่ะ
เออมาได้ไงอ่ะ เออ
มึงมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
มาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงใครเนี่ย
มาได้ไงเหี้ยเมื่อกี้แม่งชนพวกเราเว้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปชนแม่งคืนไอ้เหี้ยมาเลยไปชนแม่งคืน ไอ้สัตว์ชนพวกกูก่อนเหรอ ไปไหนวะ สัตว์ชนพวกกูก่อนเหรอ
โอ้มันอยู่ข้างบนเลย
เฮ้ยอยู่บนเหี้ยอะไรอ่ะสัตว์
ไอ้เหี้ยเออมึงลง
เหี้ยแก๊งกะโหลกไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อน
เหี้ยแก๊งยาวอ่อนเหี้ยแก๊งยาวอ่อนเหี้ย
เหี้ยแก๊งไอ้เหี้ย
เหี้ยแก๊งยาวอ่อนเหี้ยเฮ้ยแก๊งอ่อน แล้วจะโป้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งโง่ ไอ้เหี้ยรัวจัดอ่ะ
เดี๋ยวมัน
เหี้ยรู้จักซัมโฮเปล่า จากซัมโฮเปล่าไอ้เหี้ยพวกเราซัมโฮเว้ยจะซัมโฮป่ะไอ้เหี้ย ผู้พิชิตปิดทุกเมืองอ่ะผู้พิชิตปิดทุกเมืองอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยใครมาแอบเลยวะเฮ้ยมาแอบเหี้ยอะไรเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
คนละพวกคนละพวก
มึงมาเอาอีกตัว เหี้ย
เฮ้ย
โจรอยู่ไม่โดน
อาโมจิเนลเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยฟอร์มนะไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มนะไอ้เหี้ยฟอร์มเล่นรถบัมนะไอ้สัตว์เดี๋ยวส่งกลับงานวัดหรอก
ดี
ไอ้เหี้ยป้าดิไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยรถหมื่นห้าเหรอไอ้สัตว์รถหมื่นห้าเหรอไอ้เหี้ยรถหมื่นห้าเหรอ
กระป๋องไอ้สัส
ไอ้เหี้ยจะรถแจกจะรถแจกไรชน ไอ้เหี้ยจะรถแจกไรชนไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์รู้จักจีเอป่ะรู้จักจีเอป่ะ ไอ้เหี้ยไอ้พวกเบียวไอ้เหี้ยรู้จักจีเอป่ะไอ้สัตว์
เหี้ยเบียวไอ้สัตว์
รั่วจัดนะไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ แม่ง
เอาเพื่อนมาดีกว่าเพื่อนมาเนี่ยไอ้ไอ้
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงชนพวกกูทำเหี้ยอะไรชนพวกกูทำเหี้ยชนกูพวกกูก่อนนะไอ้สัตว์ชนพวกกูก่อนนะไอ้เหี้ยกูว่าจะไม่ชนคนแล้วกูว่าจะไม่ชนคนแล้วไอ้เด็กเหี้ยชนพวกกูเหรอมึงชนพวกกูก่อนนะ
พอก่อน
ชนพวกกูก่อนนะชนกูพวกก่อนนะไอ้สัตว์โดนอัดเดโดนไอ้เหี้ยโดนน้ำปั่นน่ะ โดนน้ำปั่น ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตัวจัดอะไอ้สองกันนั่นเหรอตัวโปร กูมึงเห็นรถมานะรถโคตรแรง กูว่ารถ รถแม่งมี speed ไอ้เหี้ยรถโคตรแรงอะไอ้เหี้ยโอ้ยปวดท้องว่ะ ไอ้จัด
ไอ้เหี้ย
ทีเดโคตรมันเลยไอ้เหี้ยโอ้ยรั่ว
มันจะไหลเป็นขีด
เออ
แค่แค่มันมันยังร้อนอ่ะทำไมไม่เล่น จี ที เอ ออนไลน์จะแบบไม่ขาดใจตายเลย
รออะไรอ่ะ ฮะที่ซ่อมรถเหรอ
รถเอ้ย
เอาแม่งเลยไอ้เหี้ย
แดงแดงไม่รู้ใช่ป่ะ
นี่ไงสัตว์
นี่นี่เนี่ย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 
สัตว์ซ่อมไหม เหี้ย
รถคันเดียว
ซ่อมไหมตาซ่อมไหมเหี้ย เออซ่อมมา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่บ้านะไอ้เหี้ย องค์รักหนุมานนะไอ้เหี้ยเนี่ย สัตว์ ถวาย ไอ้เหี้ยถวายหมอนนะไอ้สัตว์แฮ่ไอ้ควายโดนกูหลอกโดนกูหลอกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้ยจะรั่ว ไอ้เหี้ย เอช พี กูจะหมดละเรื่องไอ้เหี้ย ได้ยินได้ยินน้องชัดเจ๋วเลย มีแม่งสู้อยู่คันเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย พวกอื่นแม่งเต็มมาละ
ต้องพอใช่ไม่ได้บอล
เลยอ่ะ
ซื้อไปซื้อบันเน็ตไปละ
เอาเดี๋ยว
มีเพนเนาะ
เนี่ยโดนกูหลอกนี่ไงเดี๋ยวกูหลอกแฮ่
ใช้ได้แต่แกนใช้ได้ ต้องไอ้นี่ต้องไปซื้อบันเน็ต
ว้า ไอ้เหี้ยเชิงต่างกันนะน้องโทษที ไอ้เหี้ยพี่นักแข่งมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ยังไงสัตว์คนละยุคอะไอ้เหี้ย
เออพี่จอดได้ยัง พี่จอด
ฮะ มันหนึ่ง พี่ดูเลขไม่ได้หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์สอง หนึ่งวนตั้งรอบต้นมะพร้าว สัตว์
เฮ้ย ตำรวจครับช่วยด้วย
ไอ้หลวดไอ้เหี้ยทำเหี้ยกันอยู่หลวด ไอ้เหี้ยคอนหลวด
โดนบอกเดินหลวดโดนไล่
อะไรไอ้เหี้ย
โดนทำร้ายร่างกาย
ไอ้โดนตัวไล่หลวดตำรวจตัวไล่ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยยังหลุดเลย ไอ้เหี้ย เหี้ยไปหาหมอดีกว่าสัตว์ โอ้ ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย ใครวะเนี่ยเคยเคยเล่นไอ้นี่ปะ ลาฟ้ากับพวกเราปะเนี่ยที่อยู่บนรถเนี่ย
อะไรนะใช่ครับบอล
ใช่เหรอ
ลาฟ้า
อ๋อไอ้ไอ้หัวแดงๆปะ
ไอ้หัวน้ำตาล
ที่ใส่ชุดดำๆมาเหรอ
ไม่รู้อะลืม
ไม่น่าใช่นะ ไอ้เหี้ยเสียงแม่ง เสียงมันปั่นอย่างนั้นเลยอ๋อเพิ่งกลับมาอ๋อ ยังหลุดเลยจัดแต่ละคนไอ้จ๊อก โรงพยาบาลเหรอ